ดินมีความร่วนซุยขึ้นเยอะมากครับ ทุเรียนแปลงนี้เป็นสภาพดินเหนียวส่วนใหญ่นะครับ แต่ก่อนแน่นมาก ก็มีเคล็ดลับง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือการใส่อินทรีย์วัตถุครับตั้มก็ใส่พวกกิ่งไม้เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้อากาศเขาระบายเข้าไปได้ครับ แล้วก็ตามด้วยพวกเศษหญ้า เศษใบไม้ เศษฟางต่างๆ เราเอาทับถมไป เพื่อให้เขาเป็นปุ๋ย แต่ครับมันมีเคล็ดลับอยู่ตรงที่ว่าอินทรีย์วัตถุพวกนี้สามารถย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้ มันก็ต้องมีตัวย่อยสลายไม่ว่าจะเป็น พวกจุลินทรีย์หน่อกล้วย จาวปลวก สังเคราะห์แสงพวกนี้ใส่เดือนละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับ แต่กลุ่มนี้มันจะต้องหมักก่อน แต่ถ้าแบบ อย่างที่ตั้มใช้ แบบสะดวกหน่อยก็คือใช้แบบสำเร็จรูปเลยตั้มจะใช้เป็นจุลินทรีย์ไอดินนะครับ กลุ่มนี้มันจะเป็น จุลินทรีย์ย่อยสลายเหมือนกัน ก็ใช้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ ตัว ถัง 20 ลิตรเนี่ยเราใส่ไปประมาณ 2 ช้อนนะครับ หรือจะเป็นถัง 200 ลิตรก็ได้นะครับ ใส่ไปซองหนึ่ง100 กรัมนะครับ แล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำเลย หรือถ้าใส่ถังฉีดแล้วก็ฉีดพ่นรอบๆทรงพุ่มนะครับ เดือนละ 1-2 ครั้ง แค่นี้ครับมันจะทำให้ ตัวจุลินทรีย์เนี่ยช่วยย่อยพวกอินทรีย์วัตถุคือพวกเศษใบไม้เศษหญ้าเนี่ย พอเขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยปุ๊บดินมันก็ดีตามธรรมชาตินะครับ ตัวการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็จะน้อยลงไปอีกจากที่แบบว่าใส่ปุ๋ยทีๆทุกวันนี้ตั้มใส่ปุ๋ยแค่เดือนละครั้งแล้วก็ใส่น้อยมากครับต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ใส่แค่ไม่เกิน2กำมือนะครับส่วนต้นเล็กนี่ก็แค่ช้อนเดียว ก็ถือว่า กลุ่มจุลินทรีย์ใช้ร่วมกับอินทรีย์วัตถุเนี่ยทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ ดินรากเขาเนี่ยฟูขึ้นมาเห็นเลยนะครับเนี่ยจะมีรากลอยขึ้นมาเห็นเพื่อที่จะมากินส่วนที่ ใบไม้ส่วนที่เขาย่อยสลายแล้วก็ถือว่าปรับระบบนิเวศแล้วก็ดินร่วนซุยเป็นอย่างดีนะครับทุเรียนก็เจริญเติบโตดีลดการใช้ปุ๋ยครับใช้กลุ่มจุลินทรีย์ย่อยสลายช่วยครับ